สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตข้อที่สองนะครับ โดยก็จะเป็นการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ การแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงนะครับ จะทำได้โดยการหาจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ โดยโจทย์เนี่ยก็จะกำหนดส่วนของเส้นตรง เอ บี ให้ดังรูปนี้นะครับ วิธีการหาจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ จะทำได้โดยดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือ เราจะใช้วงเวียนนะครับ โดยให้จุด A และจุด B เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ และเราจะกางรัศมีของวงเวียนเนี่ยให้ยาวเท่ากัน แล้วก็คาดคะเนว่า ความยาวของรัศมีของวงเวียนเนี่ยให้ยาวกว่าครึ่งหนึ่งของ ความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองครับ อ่า เรากางไว้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเขียนส่วนโค้งให้ตัดกันนะครับ อย่างแรกก็ให้ปลายแหลมของวงเวียนนะครับ จุดที่จุด A ก่อนนะครับ แล้วก็เขียนส่วนโค้ง ด้านบนนะครับ ด้านล่าง อ่า ต่อไปครับ เราก็จะทำเหมือนกันนะครับ แต่ให้ จุดศูนย์กลางเนี่ยจะเป็นจุด B นั่นเอง ก็คือให้ปลายแหลมเนี่ยอยู่ที่จุด B ปุ๊บ แล้วก็เขียนส่วนโค้งนะครับ ด้านบน ด้านล่าง นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เราก็จะได้จุดตัดสองจุดนะครับ โดยให้จุดตัดทั้งสองจุดเนี่ย จุดบนนะครับ เป็นจุดตัดของจุด C นั่นเองครับ จุดนี้นะครับ จุด C อีกจุดนึงครับ จุดด้านล่างเป็นจุด D ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะลากเส้นเชื่อมระหว่างจุด C และจุด D นั่นเองนะครับ อ่า ลากเส้นเชื่อม ปึ๊บ ได้จุดตัดของส่วนของเส้นตรง ซี ดี และส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ คือจุดนี้นั่นเอง ให้จุดตัดนี้นะครับ ชื่อว่าจุด จุด O ครับ อ่า จุด O นะครับ แล้วก็จะได้ ความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ โอ นะครับ ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ บี นั่นเองนะครับ โดยเราจะสามารถตรวจสอบว่าความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ โอ เนี่ย ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี ได้โดยการใช้วงเวียนนะครับ ให้เรา ปลายแหลมอยู่ที่จุด A นะครับ แล้วก็ปลายปากกานะครับอยู่ที่จุด O นะครับ อ่า แล้วก็ให้ปลายแหลมเนี่ย ไปอยู่ที่จุด B นั่นเองครับ เห็นไหมว่าปลายปากกาเนี่ยอยู่ที่จุด O แสดงว่า ความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ โอ และส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ยเท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับจุด O เนี่ยก็จะเป็นจุดกึ่งกลางของ ความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี ตามที่กำหนดนะครับ นั่นคือจุด O เนี่ยจะแบ่งครึ่ง ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ ตามโจทย์ที่กำหนดให้นะครับ ขอบคุณครับ